สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ ช่วงนี้แบบมามาหายหายๆเนาะ <laughs> แล้วครั้งนี้นะคะก็กลับมาพร้อมกับข่าวดีเนาะที่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ แต่ว่าก็คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเริ่มจะผ่อนคลายมาตรการสภาวะฉุกเฉินแล้ว ดังนั้นญี่ปุ่นก็พอจะเริ่มเปิด border ของตัวเองแล้ว ก็ยังมีชาวต่างชาติเข้ามาบ้างแล้ว แต่อาจจะยังไม่ใช่ที่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสัญญาณให้เห็นแล้วกันว่าเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นเข้าออกได้เป็นปกติ มากขึ้น <laughs> ซึ่งแน่นอนว่าเราก็รู้ว่าทุกคนก็คิดถึงญี่ปุ่นอยากมาเที่ยวญี่ปุ่นกันใช่ไหมคะ แล้วก็ในการมาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่าการพูดถึงประเทศญี่ปุ่นของคนไทยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของกฎระเบียบกติกามารยาทสิ่งที่ควรทำแล้วก็สิ่งที่ไม่ควรทำในญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาขอพูดถึงเรื่องของ taboo หรือว่าข้อห้ามต่างๆ ในประเทศญี่ปุ่นค่ะว่าเวลาเรามาถึงแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆหรือว่าเรื่องใหญ่ ๆ ที่เราไม่ควรจะทำบ้าง แล้วในสำหรับความคิดเห็นของเราอะเราคิดเห็นว่ายังไงบ้างค่ะ แต่ต้องขอ disclaimer ไว้ก่อนนะคะ เผื่อใครที่แบบว่าฟังแล้วรู้สึก
ว่าอุ้ยทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ต้อง strict มากๆห้ามทำเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นเรื่องของวัฒนธรรมเนาะ คือเราเรียนรู้เพื่อที่เราจะเข้าใจวัฒนธรรมเขา แล้วก็เวลามาที่นี่ก็อาจจะพยายามทำให้มันแบบ smooth มากที่สุดอะแต่มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราไม่ทำหรือถ้าเราพลาดหรือว่าเราทำผิดตรงไหนอะมันจะแบบผิดถึงขั้นเข้าคุกหรือว่าเเขาจะรู้สึกโกรธมากๆอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ ให้เข้าใจตรงกันแล้วกันเนาะว่ามันเป็นเรื่องของความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรม ถ้าสมมติว่าเราแบบมาถึงนี่แล้วก็ไม่ทำหรือว่าทำพลาดหรืออะไรยังไง ก็ไม่ต้องไปเครียดมากๆนะคะ เพราะว่าคิดว่าคนญี่ปุ่นเขาก็เข้าใจแหละ ถ้าเกิดว่าเขาเข้าใจเรื่องความแตกต่างตรงนี้ประมาณนึง เพียงแต่เราแค่มาเรียนรู้กันและกันไว้ดีกว่า อืมและก่อนที่จะไปเริ่มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะมาทุกๆวันพุธค่ะ แล้วก็วันเสาร์บ้างเป็นบางครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะแบบ หายไปบ่อยบ้าง <laughs> โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเรื่องของข้อห้ามสิ่งที่ไม่ควรทำในญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีออกมาเยอะแยะมากมาย หรือถ้าจะหาเป็นภาษาอังกฤษก็หาเป็นแบบ taboos in Japan อะไรเงี้ยก็จะมีเว็บไซต์เขียนไว้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้อยู่ เยอะมากๆทั้งหลายบล็อกหลายเว็บไซต์หลายวิดีโอทุกอย่างเลยนะคะ ก็สามารถลองไปค้นหากันได้ แต่ว่าว่าในวันนี้เนี่ยจะมีอยู่สองเว็บไซต์ที่เราจะขออนุญาตเอาข้อมูลบางส่วนของเขาเนี่ยมาแชร์ แล้วก็เราก็จะใส่ความคิดเห็นของตัวเองเนี่ยเพิ่มเติมลงไปด้วยนะว่าเรารู้สึกยังไงกับไอ้ข้อห้ามเหล่านั้นบ้าง แล้วที่เราเจอมามันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเว็บไซต์ทั้งสองเว็บไซต์ที่จะเอามาในวันนี้เนี่ยก็คือเว็บไซต์ Mister Soup แล้วก็ Work in Japan ค่ะ อย่างแรกเลยที่เวลาทุกคนนึกถึงญี่ปุ่นจะต้องนึกถึงสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกก็คือการที่คนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ ลัดคิวกันไม่แซงคิวกัน ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านอาหารที่รอรถขึ้นรถไฟขึ้นลงรถบัสรอแท็กซี่ หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเข้าคิวในญี่ปุ่นนะคะเขาจะไม่แซงคิวกัน หรือถึงแม้ว่าการเข้าคิวนั้นๆเนี่ยมันจะไม่มีป้ายบอก มันจะไม่มีเส้นบอก หรือว่าไม่มีอะไรบอกก็แล้วแต่เนี่ยคนญี่ปุ่นเขาก็จะมีแบบเหมือนมโนสำนึกอยู่แล้วอะว่าเออคนนี้มาก่อนนะฉันมาต่อคนนี้นะอะไรเงี้ยคือมันเป็นอัตโนมัติมากๆอะค่ะสำหรับข้อนี้เนี่ยมันง่ายมากเลยเนาะเพราะเท่าที่เราสัมผัสมาคือเขาไม่แซงคิวกันจริงๆไม่ลัดคิวไม่แทรกกันจริงๆอะค่ะมันก็จะมีบ้างนึกออกไหมบางทีที่แบบว่าคนมันเยอะๆอย่างนี้เนาะที่สถานีแล้วก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นคิวตรงไหนไม่ใช่คิวอะไรเงี้ยแล้วหรือว่าบางคนที่แบบเดินกดโทรศัพท์มาแล้วก็ไม่ได้ดูนู่นดูนี่แล้วก็แบบต่อคิวหน้าซื่ออะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้ดูว่ามีคนข้างหลังอยู่เพราะถ้าเป็นกรณีแบบนั้นก็อย่างมากเราก็แค่ไปสะกิดบอกเขาว่าเนี่ยแถวอยู่ตรงนี้นะไปต่อก่อนอย่าเพิ่งแซงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะหันมาแบบอุ๊ยขอโทษขอโทษแล้วก็ไปต่อแต่ว่าอันนี้ขอแบบขีดเส้นใต้นะเพราะว่าเราอยู่ในโตเกียวใช่ไหมคะซึ่งโตเกียวมันเป็นเมืองที่แบบลูกผีลูกคนน่ะคือมันหลากหลายคนจากหลายที่มาอยู่รวมกันทั้งคนญี่ปุ่นเองคนต่างชาติเองมาจากหลายที่มากเงี้ยค่ะซึ่งบางทีอันนี้บอกตรงๆเลยว่ามันมีค่ะการแซงคิวการลัดคิวการแบบ การแย่งชิงกันการปาดหน้าแย่งเก้าอี้กันการแย่งใครไปก่อนไปหลังอะไรเงี้ยก็มีบ้างมันเป็นปกติของเมืองใหญ่เนาะเราคิดว่าโดยเฉพาะในช่วง rush hour ที่คนแน่นมากๆเงี้ยค่ะอันเนี้ยจะมีบ่อยซึ่งแต่ละคนเขาก็จะมีความแบบว่าเออหยวนหยวนไปแล้วกันเพราะทุกคนก็รีบเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างที่สองค่ะคือการพูดเสียงดังหรือว่าใช้โทรศัพท์พูดโทรศัพท์บนรถไฟค่ะซึ่งเขาบอกว่าในญี่ปุ่นเนี่ยผู้คนจะรังเกียจการพูดคุยเสียงดังการใช้เสียงเปล่งเสียงดังๆแล้วก็การที่คุยโทรศัพท์บนเอ่อไม่ใช่แค่รถไฟนะแต่แบบรถบัสอะไรอย่างนี้ด้วยเขาก็จะไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราขึ้นรถไฟกับเพื่อนอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะแบบนั่งเงียบแล้วก็เพื่อนก็เงียบยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่แบบมากกว่าหนึ่งสถานีอ่ะ มันจะประหลาดมากเลยนะถ้าเราไม่พูดกันเลยดังนั้นเขาก็จะพูดกันเนี่ยแหละค่ะแต่เขาก็จะแบบพูดกันด้วยเสียงเบาๆหรือไม่ก็แบบกระซิบกระซิบกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างกรณีของการคุยโทรศัพท์บนรถไฟหรือว่ารถสาธารณะใช่ไหมคะคืออันเนี้ยเราบอกตรงๆว่าไม่มีคนญี่ปุ่นคนไหนที่ให้เหตุผลเราได้แบบตรงเป๊ะเหมือนกันทุกคนอะคือต่างคนก็ให้เหตุผลนี้ให้เหตุผลนี้ให้เหตุผลนี้ไม่เหมือนกันสักคนเราก็เลยไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วมันมีมาเพื่ออะไร เพราะว่าเหตุผลที่คนญี่ปุ่นให้เราอะค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุยโทรศัพท์บนรถไฟใช่ไหมบางทีสัญญาณโทรศัพท์มันอาจจะไปรบกวนคนที่แบบใช้ pacemaker อะหรือว่าคนที่มีอุปกรณ์ช่วยเหลืออะไรต่างๆเวลาที่เขาไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังค่อนข้างจะงงๆกับเหตุผลนี้อยู่นะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าในสมัยก่อนกับสมัยนี้แบบเอ่อสมาร์ทโฟนกับโทรศัพท์แบบ เอ่อ flip phone อย่างเงี้ยมันแตกต่างกันไหมหรืออะไรยังไงเราไม่รู้นะ แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่คนญี่ปุ่นเขาให้มาเขาให้มาแบบค่อนข้างจะจิตวิทยามากกว่าก็คือเอ่อเขาบอกว่าโดยธรรมชาติแล้วอ่ะคนเราอ่ะจะ ให้ความสนใจกับคนที่คุยโทรศัพท์มากกว่าคนที่เป็นเอ่อคนพูดกันต่อหน้า ดังนั้นถ้าใครคุยโทรศัพท์บนรถไฟอ่ะเขาก็จะมีความรู้สึกว่า น่ารำคาญ <laughs> มากกว่าการที่คุยกันเอง ประสบการณ์ที่เราเจอมา แล้วมันไม่ใช่ประสบการณ์ที่แบบเจอครั้งสองครั้งอ่ะ มันคือชีวิตประจำวันที่นี่ในโตเกียวนะ เราอาจจะพูดแทนจังหวัดอื่นๆไม่ได้นะ แต่ว่าด้วยความที่อยู่ในโตเกียวอย่างที่บอกว่ามันก็แบบร้อยพ่อพันแม่ แล้วก็แบบลูกผีลูกคนบ้าๆบออยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ย คนพูดเสียงดังบนรถไฟตลอดเวลา เอาที่ไหนมาเงียบก่อน คือถ้าเทียบกับรถไฟในประเทศอื่นๆเนี่ย ญี่ปุ่นก็ค่อนข้างเงียบนะ อย่างรถไฟในเยอรมันอย่างเงี้ย คือเรานั่งไปแล้วเราแบบ ทำไมคนเยอรมันเสียงดังกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เป็น culture shock ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ญี่ปุ่นมานาน ถ้าเทียบกับที่อื่นนะคะ รถไฟในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มันก็เงียบกว่าที่อื่นๆมากๆจริงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบกันในประเทศญี่ปุ่นด้วยกันเองอะเรามีความรู้สึกว่าในโตเกียวอะไม่เงียบนะ คือที่เราสังเกตอันนี้จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะ แต่คือถ้าเราขึ้นรถไฟไปกับกลุ่มเพื่อนที่เป็นญี่ปุ่น แล้วเขาพูดภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ไม่มีภาษาต่างชาติเลยอะแล้วก็พูดกันเสียงดังอะไรเงี้ย ก็ไม่โดนมองแรงนะ คือคนญี่ปุ่นที่เป็นผู้โดยสารคนอื่นๆ เขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์อะไรของเขาไปตามปกติอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ขึ้นรถไฟไปแล้วเป็นต่างชาติทั้งหมด แล้วก็ไม่พูดภาษาญี่ปุ่นเลย อันเนี้ย พูดเบาแค่ไหนก็โดนมอง แต่สรุปแล้วสำหรับเราอะค่ะ เราคิดว่าเออมันมันเงียบก็ดีนะ <laughs> คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราชินกับความเงียบไปแล้วก็ได้ เราไม่ชินกับความเสียงดังไปแล้วก็ได้ แต่ว่าเผื่อความปลอดภัยต่างๆว่าเขาประกาศอะไรก็จะได้ยิน หรือว่ามีแผ่นดินไหวมีอะไรอย่างเงี้ย คือญี่ปุ่นเป็นประเทศที่อันตรายรอบตัวอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเสียงดังแล้วมันก็แบบมัน control ยาก มันฟังยากอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างเราขึ้นไปกับเพื่อนเราก็คุยกับเพื่อนปกตินะ คือแต่ไม่ได้ใช้เสียงดังที่แบบกรี๊ดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมากมาย ก็คือแบบ tone down ลงมาหน่อย ส่วนรับโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ คือเราเป็นคนที่ไม่รับโทรศัพท์ แต่เราเห็นคนบนรถไฟอะค่ะ เวลาเขาจะรับโทรศัพท์เขาก็แค่รับโทรศัพท์แล้วบอกว่าเออตอนนี้อยู่บนรถไฟนะเดี๋ยวโทรกลับ แล้วเขาก็รีบวางแค่นั้นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ก็คือห้ามใส่รองเท้าเข้าบ้านค่ะ อันนี้เราคิดว่าน่าจะเหมือนวัฒนธรรมทางเอเชียหลายๆประเทศอยู่แล้ว รวมถึงประเทศไทยด้วยเนาะ เราก็จะไม่ค่อยใส่รองเท้าเข้าบ้านกัน เพราะเหตุผลก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือการใส่รองเท้าที่ออกไปเดินข้างนอกบ้านแล้วเข้ามาในบ้านเนี้ย มันก็จะสกปรกใช่ไหม ก็ควรจะถอดรองเท้าก่อน แล้วคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะมี slipper เดินในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ หรือถ้าแบบว่าเอาขั้นกว่าขั้นที่เนี้ยบกว่านั้นอย่างเงี้ย ก็คือมี slipper สำหรับเอ่อเข้าห้องน้ำด้วยดังนั้นจะสังเกตได้ว่าถ้าเราไปเข้าพักที่โรงแรมหรือว่าใช้บริการอะไรของญี่ปุ่นที่ เอ่อมันต้องเข้าไปในสถานที่ที่หนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องถอดรองเท้าก่อนหรือว่าแม้แต่ยูนิโคลอย่างเงี้ยเราก็ต้องถอดรองเท้าออกก่อนถูกไหมซึ่งแน่นอนว่าจากประสบการณ์ของเราอะค่ะเรื่องของรองเท้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซีเรียสในญี่ปุ่นเนาะเพราะถ้าเราสังเกตดูอะค่ะว่าในญี่ปุ่นอะเขาซีเรียสกันถึงขนาดที่ว่านั่งบนรถไฟใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีเด็กเล็กๆไปด้วยเด็กที่ขาสั้นๆขายังไม่ถึงพื้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนั่งแล้วบางทีเด็กๆที่ขึ้นรถไฟอะเขาก็จะตื่นเต้นกับการได้นั่งรถไฟการได้ดูวิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็จะกระโดดขึ้นเหยียบขึ้นบนเบาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่พ่อแม่ส่วนใหญ่ถ้าพาลูกขึ้นรถไฟแล้วอะเขาจะถอดรองเท้าให้ลูกก่อนเพื่อให้ลูกนั่งแล้วก็สามารถแบบเหยียบเบาะได้โดยที่ไม่ต้องใช้รองเท้าสกปรกของตัวเองทำให้เบาะสกปรกซึ่งอันนี้เป็นมุมที่เราชอบมากในญี่ปุ่นเพราะว่าเรารู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งเวลาที่ไปนั่งรถไฟสาธารณะแล้วเราเห็นว่าเบาะมันไม่สะอาดอะแต่คนญี่ปุ่นเขาก็เหมือนแบบใจเขาใจเราไงคือเขาก็ไม่อยากนั่งเบาะที่สกปรกเขาก็จะไม่ทำให้มันสกปรกพูดถึงความสกปรกแล้วเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาจะไม่ทำเลยก็คือการเดินไปแล้วก็กินไปค่ะเพราะว่าการเดินไปกินไปอ่ะมันเขาบอกว่ามันเป็นการเสียมารยาทเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือการเดินไปกินไปมันเพิ่มโอกาสของการสร้างขยะที่พื้นน่ะหรือว่าเศษอาหารแบบ ไม่พึงประสงค์ตกอยู่ที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมี food stand ค่อนข้างเยอะเนาะหรือว่าร้านขายอาหารที่มันไม่มีโต๊ะอะหรือว่าถ้าเราไปเที่ยวตามฮาราจูกุอย่างเงี้ยมันก็จะมีเครปใช่ไหมที่เขาไม่มีโต๊ะอะแล้วก็ต้องซื้อแล้วเราก็ต้องยืนกินอยู่ตรงนั้นคือคนส่วนใหญ่จะไม่เดินไปกินไปคือยืนกินหน้าร้านให้แบบให้เสร็จเป็นเป็นอย่างเป็นอย่างไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องของกินเสร็จแล้วจะทิ้งขยะตรงไหนดีเพราะว่ากินเสร็จปุ๊บก็ทิ้งกับที่ร้านเลยแล้วก็จะไม่มีขยะแบบทั่วไปตามท้องท้องถนนมากเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ต้องเดินไปกินไปมันก็เลยไม่ต้องหาถังขยะหรือถ้าเรามีถังขยะเราต้องการจะทิ้งจริงๆเงี้ยค่ะคือทุกคนก็จะรู้กันว่ามันจะมีอยู่ตรงจุดไหนบ้างอย่างเช่นที่เอ่อก่อนขึ้นรถไฟตรงสถานีเนาะแล้วก็ตรงเอ่อร้านสะดวกซื้อหรือว่าบางทีก็อาจจะมีอยู่ใกล้ๆกับพวกตู้กดน้ำอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้ค่ะหรือแม้แต่การเดินไปดื่มไปอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่การดื่มแอลกอฮอล์หรืออะไรอย่างงี้นะดื่มน้ำเปล่าดื่มน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยทำกันที่นี่คือเห็นน้อยมากทั้งๆที่แบบใน summer ค่ะญี่ปุ่น summer คือร้อนมากมากๆแบบร้อนเหมือนจะตายเลยอะแล้วก็เราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้โดยที่ไม่พกขวดน้ำไปแล้วก็คอยจิบไปตลอดทางเงี้ยคือถ้าไม่มีน้ำอะเราออกบ้านไม่ได้เลยอะแต่คนญี่ปุ่นไม่ทำแฮะคือไม่จิบน้ำไม่ดื่มน้ำตลอดวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาทำได้อะคือมันก็เหมือนกับกินขนมกินเครปกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะนั่งกินเป็นที่ อยู่ในร้านให้เรียบร้อยแล้วเขาก็ค่อยออกมาแล้วออกมาตรงนั้นเขาก็จะไม่แบบเดินไปกินไปอืมมันก็เลยเป็นที่มาของการที่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกไม่ค่อยชอบไม่สบอารมณ์กับงานฮาโลวีนที่ชิบูย่าที่จัดขึ้นทุกปีทุกปีมากเท่าไหร่เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีประเด็นนะคะในปี สองพันสิบเจ็ด หรือ สิบแปดนี่แหละมันเคยเป็นงานที่ผู้คนสามารถออกมาดื่มกันได้ข้างนอกถนนอะไรเงี้ยแล้วก็เดินไปกินไปได้แล้วก็ดื่มไปอะไรเงี้ยได้แล้วคนเมาก็เยอะคนมันก็สกปรกอะเนาะพูดตรงๆคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เห็นแล้วก็แบบโอ้ รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันมัน <laughs> อันนี้ก็รวมไปถึงการกินบนรถไฟด้วยเนาะคือเรารู้กันอยู่แล้วว่าในญี่ปุ่นอ่ะเขาห้ามกินอะไรก็แล้วแต่บนรถไฟเนาะแต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่กฎหมายเนาะมันจะไม่เหมือนที่สิงคโปร์ที่เขาแปะป้ายไว้เลยว่าห้ามกินห้ามนู่นห้ามนี่อย่างเงี้ยแต่ที่ญี่ปุ่นคือมันจะไม่มีป้ายแปะไว้ดังนั้นเนี่ยในชีวิตประจำวันอย่างเมื่อวานนี้เมื่อวันอาทิตย์เราออกไปดูหนังใช่ไหมแล้วก็ตอนนั่งรถไฟกลับมาก็ยังเห็นเด็กๆญี่ปุ่นนั่งกินขนมกันแล้วก็กลิ่นแบบ ซึ่งมันก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆเป็นปกติคนที่เขาแบบว่าฉันจะกินทำไมมันไม่ใช่กฎหมายอะไรอย่างเงี้ยอืมต่อมานะคะก็คือการไอการจามโดยที่ไม่ปิดปากหรือว่าไม่ใส่แมสแล้วก็รวมไปถึงการสั่งน้ำมูกในที่สาธารณะด้วยค่ะจนถึงตอนนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกึ่งกึ่ง โอ ซี ดี อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่ชอบความที่มัน ไม่ค่อยอืมดังนั้นเราก็จะเห็นว่าในญี่ปุ่นนะคะตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วเนาะคนญี่ปุ่นเขาก็จะใส่มาสก์กันแบบเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาอยู่แล้วอะคือถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เอ่อฉันรู้สึกเป็นภูมิแพ้กำเริบนะฉันจะจามแล้วฉันจะไอนะอะไรเงี้ยเขาก็จะใส่แมสหรือว่าช่วงนี้ฉันเป็นหวัดฉันก็จะใส่แมสแต่ถ้าถามในความเห็นส่วนตัวของเรานะคนไอคนจามคนสั่งน้ำมูกในที่สาธารณะหรือแม้แต่ในร้านอาหารอย่างเงี้ยมีเยอะไหมก็เห็นประจำอะ <laughs> แล้วล่าสุดนี่ก็คือไปเห็นคนที่อยู่บนรถไฟกำลังจะจามแล้วเขาไม่จามในหน้ากากอะเขาจามแบบ ถอดหน้ากากออกมาแล้วก็ฮัดเชยอะ แล้วก็ต่อมาค่ะคือไม่เลินไม่เลินไม่เลินเออไม่เดินเรียงหน้ากระดานตามทางเดินที่เป็นที่สาธารณะค่ะคือคนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเป็นชาติที่ค่อนข้างจะแคร์เอ่อกันและกันเนาะแคร์คนอื่นอะไรเงี้ยดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาเดินเรียงหน้ากระดานกันหรือว่าจับกลุ่มยืนคุยกันแบบตรงฟุตบาทหรือว่าตรงทางเดินอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าใจว่าเออมันไปบล็อกทางคนอื่นนะซึ่งมันก็บล็อกจริงๆแล้วโดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างโตเกียวอย่างเงี้ยค่ะคือแทบจะทุกคนนะต้องใช้การเดินทางด้วยการเดินเท้าหรือว่าการใช้รถไฟอย่างเงี้ยใช่ไหมดังนั้นมันจะเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ผู้คนเดินเท้าสัญจรแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะการที่มีกลุ่มสักกลุ่มนึง สี่ห้าคนหรือมากกว่านั้นนะยืนบล็อกทางอยู่อ่ะมันทำให้การจราจรของคนอ่ะมันติดขัดแล้วก็แบบไหนจะมีจักรยานอีกอะไรเงี้ยคืออุบัติเหตุมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาดังนั้นเขาก็จะค่อนข้างแคร์ในเรื่องของการไม่บล็อกทางกันแต่ถ้าถามเราอ่ะถามว่ามันมีไหมมันมีค่ะแล้วก็เอ่อเยอะด้วย แล้วก็สุดท้ายของวันนี้แล้วกันเนาะเพราะกลัวว่ามันจะเยอะเกินไปจริงๆแล้วมีอีกเยอะมากค่ะเอาไว้มาต่อกันครั้งหน้าแล้วกันเนาะ taboo สุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของการสักค่ะเรื่องของ tattoo นั่นเองค่ะคือคนญี่ปุ่นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น generation หลังๆเนี่ยเขาก็ยังมีภาพจำที่เป็นด้านลบเกี่ยวกับ tattoo อยู่กับรอยสักอยู่สถานที่ที่ห้ามเลยคนที่มีรอยสักเนี่ยก็คือห้ามไปที่ออนเซ็นห้ามไปยิมค่ะซึ่งถ้าสมมุติว่าเราไปสมัครสมาชิกที่ยิมจะเข้ายิมอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาจะถามเลยว่ามีรอยสักไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีหรือเขามาเจอทีหลังเนี่ยเขาก็จะไม่ให้อนุญาตให้ใช้แน่นอนว่าทุกคนก็รู้กันว่ารอยสักในสมัยก่อนในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมัน relate กับพวกมาเฟียหรือยากุซ่าอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยยากุซ่าในญี่ปุ่นเนี่ยก็ก็หายหายไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ด้วยความที่ว่าเขามีอิทธิพลมากๆในสมัยนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยส่งผลมาให้คนญี่ปุ่นแม้แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังคิดว่า รอยสักก็ยังเป็นสิ่งที่อยู่กับยากุซ่าอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าแบบเออนิดเดียวนะนิดหน่อยก็ได้นะอะไรเงี้ยคือ ไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะคะเรื่องรอยสักเนี่ยคือไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวแต่เราสังเกตนะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีด้านลบกับรอยสักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นรอยสักที่เป็นแฟชั่นรอยสักเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเริ่มจะโอเคกับมันแต่ถ้าถามว่าเป็นรอยสักที่เป็นแบบ แบบ จริงๆจังๆแบบแผ่ทั้งหลังอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบเดี๋ยวก่อนอาจจะยังยังไม่เปิดรับมากเท่าไหร่ก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะอืมโอเคค่ะสำหรับ part แรกก็จบไปแล้วอย่างที่บอกเนาะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่กฎหมายคือถ้าสมมุติว่าเราทำผิดเขาก็ไม่มาจับเราเข้าคุกเพียงแต่ว่าเราเรียนรู้ไว้เพื่อที่ว่าเออถ้าเราถ้าเรามาอยู่ที่นี่เราจะได้แบบหายสงสัยหรือว่าเราจะได้แบบเออไปตามน้ำได้ประมาณหนึ่งว่าคนที่นี่เขาทำแบบไหนกันบ้างแต่ไม่ถึงกับต้องเครียดกับตัวเองมากๆ strict กับตัวเองมากๆว่าห้ามเด็ดขาดนะห้ามทำแบบนั้นแบบนี้แล้วก็จนลนแล้วก็จนแบบทำให้คนรอบตัวเครียดไปด้วยอะไรเงี้ยคือเราก็อยากให้มาเที่ยวญี่ปุ่นแบบสนุกสนุกอะเนาะไม่ต้องไปกดดันอะไรมากแค่รู้ว่าเออวัฒนธรรมเขาเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยโอเคค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะคะอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถติดตามต่อได้นะคะโดยกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะคลิปใหม่ๆจะลงทุกวันพุธค่ะแล้วก็วันเสาร์เป็นบางครั้งนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย